หลังจากโควิดผ่านไป น้ำมันเตรียมตัวมันจะจบ และอีกอันหนึ่งที่เขาจะรู้สึกมากก็คือ ธนบัตร แบงก์โน้ต ตั๋วแลกเงิน ใบแทนค่าต่างๆ จะค่าตก ผู้มีปัญญามุ่งเข้าไปหาสาระเลยว่า ข้าว พืชผัก ผลไม้ต่างหากของแท้ ธนบัตรนั้นกินไม่ได้หรอก ทำให้ชีวิตรอดไม่ได้หรอก พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 14 พฤษภาคม 2563